ก็จะเป็นเคสของพี่สาวตัวเองที่เป็นโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งที่มดลูกเป็นระยะที่4แล้วอะค่ะ ก็คืออาการมันก็เนาะแย่ หลังจากที่ไป ให้คีโมให้อะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าร่างกายเขาไม่ไหว เขาอ่อนแอมาก มันลงไปที่ปอดแล้วลามไปที่ปอดแล้วเขาก็จะไอไอตลอดก็คือกินข้าวไม่ได้
อืม ค่ะ
นอนก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ คือร่างกายก็ผอมผอมผอมลงไป
อืม
คือได้กลิ่นอะไรก็จะอ้วก ก็พอดีพี่ก็ได้ส่งตัว UMI อะค่ะ ตัว UMI ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
ก็ได้ส่งไปให้พี่ทาน พี่สาวก็ทานวันหนึ่งก็2ซอง จากอาการที่เขา ทานอะไรไม่ได้ เขาก็ทานได้บ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่าดีขึ้นมากมาย
อืม
ถามว่าพยุงชีวิตของเขาเอาไว้ได้ คือมันก็ทรงๆสุดๆ แต่ว่า ก็กินยากะที่หมอให้มาด้วย แต่ทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าถ้าเขาไม่ได้กินเจลตัวเจลเนี่ยนะ UMI เนี่ยนะเขาก็คงจะไม่อยู่มาถึงวันนี้ค่ะ อาการมันเดี๋ยวดีเดี๋ยวสุดเดี๋ยวดีเดี๋ยวสุด แต่ทีเนี้ยพอประมาณวันที่1เนี่ยค่ะ คุณหมอก็ที่โรงพยาบาลน่ะมาถามอาการมาตรวจเช็คมาอะไรด้วย เขาบอกโอ้โหทำไมแบบคนไข้ เป็นระยะอย่างนี้แล้วเนี่ย ทำไมยังสดชื่นยังแบบแข็งแรงยังดูดี ในความเห็นของคุณหมออะค่ะ
อ๋ออันนี้คือยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่เหรอคะ
ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเพราะว่า
อ๋อมีนัดกับคุณหมอ
อยู่ที่บ้านค่ะ อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
คุณหมอมาเยี่ยมที่บ้านเลย
อ๋อคุณหมอมาอยู่ที่บ้านเลยอืม
ใช่ค่ะ เขาก็มากินตัวมอร์ฟีนด้วย แล้วก็จัดยาอะไรให้ใหม่เพื่อให้แกได้นอนหลับลึกหลับสบาย แล้วก็ลดอาการไอลงไปอย่างเงี้ย
อืม
นี่แกก็กินข้าวได้บ้าง เราก็ดีใจเนาะที่แบบว่าพี่สาวเราที่เรารักเราอย่างน้อยเนี่ย มันยังได้แบบยืดชีวิตของเขาอะไปได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่วันนี้ก็คุยกันแทบทุกวัน เดี๋ยวนี้เขาจะเป็นฝ่ายที่โทรมาหาเอง แล้วก็คุยให้ฟังว่าพอเราได้ยินเสียงเนี่ยเราก็ดีใจว่าเสียงเขาอะมันสดใสขึ้น
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแบบพอคุยไปเนี่ยเขาก็จะไอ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 ตลอดเลย ก็คุยกันก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง
อืม
เพราะว่ามันลามไปที่ปอด แต่เราก็ให้กำลังใจถามว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นระยะอย่างเงี้ย ถ้าเขาไม่ได้กินเจลอ่ะคุณกวาง มันก็คงจะเหลือแต่ชื่อแล้ว
ค่ะ
เขาพูดเอง
ค่ะ
เราก็เลยแบบว่าอุ้ยวันนี้ต้องแบบเนาะขอบคุณบริษัทเจลพัทเลยที่แบบว่า
อืม ค่ะ
ได้ยืดชีวิตพี่สาวเราเองอ่ะ ให้แบบอยู่ไปได้จนกว่า เรียกว่าจนกว่าจะหมดอายุไขของเขา แต่ถ้าเขาจะไปมันก็ไม่ทรมาน
ค่ะ ค่ะ
เราก็ให้กำลังใจก็อย่างน้อยอ่ะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้แนะนำพี่ของเราเองอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้
อืม
ก็มาแชร์ให้ฟัง
ค่ะ
ว่า เขากิน UMI ไปแล้วมันดีขึ้นดีขึ้นก็กินมาตั้งแต่เดือน
ค่ะ
กุมภามาค่ะ
อืมนะคะตั้งแต่เดือนกุมภามาจนเดือนปัจจุบันนะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่วันหนึ่งก็สองซอง
ก็ นะคะก็ประมาณ4เดือนแล้วนะคะที่ทำให้จาก
<laughs> ใช่ใช่
ไม่มีแรงนะคะทานข้าวไม่ได้หลังจากทาน
ค่ะ
UMI ไปวันละ2ซองนะคะก็ทำให้
ใช่ ค่ะ
ทานข้าวได้บ้างนะคะรู้สึกมีเรี่ยวมีแรงขึ้นนะคะทำให้ทุกคนในครอบครัวรู้สึกว่า
ค่ะ ใช่
happy ขึ้นนะคะจากที่ตอนแรกเราไม่มีความหวังแล้วนะคะก็ต้องขอขอบคุณเคสนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.